เดี๋ยวนี้เขาจะเอาครัวที่เขาทำถุงยังชีพนะไปให้เจ้าบ้านนะตอนนี้อยู่ตัวห้องวายอย่างอ่ะ โอ้ที่เปิดดู สุขาโอ้ฮอตบิ๊กซีมินี่นี่โลตัสโกเฟส อันนี้คือน้ำลดแล้วนะทุกคน ถ้าบ่ลดนี่พ่อพอเนี่ยจะประเวิงหมดอะ ว่าพอพอห้อยขึ้นแถวบนพุ่นอะห้อยน้ำชื่นมาเนาะ ขึ้นสูงขนาดอะ มันเป็นตีโฮงรอสถานีแรกที่เขาจะไปคือวัดร่องตองนะเจ้ากองเขาไปถึงเขาก็หันภาพแห่งความสามัคคีนะเจ้าเจ้าบ้านช่วยกันล่างขี้เปื้อขี้โคลนต่ำลานบ้านทีมเขากับบรอจ้านะเจ้าช่วยกันขนลงขนลงเพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาบ่คือมันมืดเถียก่อนและท่านสจที่กำลังขับรถถ่ายอยู่บอกก็หันเขาก็ฟังมาต้อนรับ เจ้า เจ้า
เขาจะว่ากับบ่แม่นนะก็ถือว่าแม่นแม่หลวงนี้เขานะเขาจึงติดตามอยู่ตลอด
อันนี้แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้
แม่
บ้านแม่หลวงนี่ก็ท่วมนะครับ
เจ้าบ่เหลือตั้งบนตีน้องตีนอนบ่เหลืออย่างเหมือนกันเนาะแต่ก็บ่ได้ล้างสักอย่างนี่เจ้าคือเอามาของหมู่บ้านเหียก่อนเจ้าของเขาจะมาให้อยู่หั่นละจะไหนมันก็ตึงเสียอยู่แล้วอีน่ะเจ้า
สู้ๆถือว่าล่างบ้านพี่คินนิ่ง
เจ้าคุณแต่บ่เป็นพี่น้องบ้านลองตองเลยเจ้า
เจ้า
เจ้าเนื่องจากนำสิ่งของที่ท่านเอามาให้เนี่ยไปตรงตามวัตถุประสงค์ที่ท่านใน ทานน้ำใจให้หมู่เฮามาเนาะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวจะปิ๊กจังใหม่แล้วเจ้า
ขอให้แม่หลวงเดินทางปลอดภัยนะเจ้า
ขอบคุณเจ้า